ฟังหน่อย
ตัวแฟนบ่จังได จังไดก็มาได้ทุกวันเลยไง
น้องบ่ได้เป็นนะ ไว้หนาพี่
จังได เอาเงินบางหน้าแม่นบ่ คือเอาหยังน้อบ่ใจ ถ้าบ่เราโดนแพทย์อ้าย ก็ย่าน้องอ้ายนี่เด้อ หยุดน้องไปเถอะ กับน้องให้ขอ กอไก่ ขอไข่ คอควาย งองู จอจาน ชอเชือ ชอช้าง ยอยุง ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ธอธง นอนก วอแหวน ปอปลา ผอผึ้ง พอพาน พอภู พอพาน มอแมว ปอปลา ลอดารา ลอลิง บ่มีอาหาร โอ้ โตไปเอาอย่างน้อ เอาอย่าง
ว้า จะมาขายหยังนี่ จะขายหยังลูก
หมากปุก
หน่วยเท่าไหร่
หน่วย 50 พัน
หน่วย 50 พัน ป้า เบิดนี่เท่าไหร่นี่
50 พัน
บ่ จักหน่วยนับเบิ่งดู
หนึ่ง สอง สาม สี่
จักเบิดนี่จักพันบัดนี้
สอง 5,000
สอง 5,000
4,000 4,000
4,000 เมื่อกี้นี่คือว่าหน่วยหนึ่ง 50 พัน เบิดนี่ก็แสนหนึ่งแหละ หน่วยหนึ่ง 50 พัน
เอาบ่สี
สีหยังอันนี้
สีทะเลเอาบ่
สีทะเลบ่นี่ อุ้ย
เอาหยัง เอาหยัง สีใด สีใด
สีใดเอ้ยเนย
นี่
สีชมพูอะนะ
อ้าว ของเจ้าหลาย
ว้าเด้อ ก็ให้แม่หลายแท้นี่
อ้าว
โอเค สบายดีเด้อ สบายดีป้าลุงนี่ลูก ไม่มากอดนี่ อ่ะ สบายดีป้าลุงนี่เด้อ
ป้าลุง
เอ้ยเนย สบายดีป้าลุง เนาะ น้องน้อย ใช่น้องน้อยจ้ะนะ
นอนโค
นอนโคอยู่ เอา คือให้ข่อยหลายแท้
เอาบ่แล้ว
เอาบ่แล้ว เจ้าสิไปไส เป็นหยังคือบ่ฮักข่อย อุ้ย ซื้อมาแต่ไสนี่ ซื้อมาแต่ไสนี่ บอกป้าลุงดู ฟังแม่สิเว้านี่ เมื่อวานนี้เจ้าไปเที่ยวไส ลอยแม่ไปเที่ยวบ่ อู้ บ่ดอก ไปเที่ยวป้าน้องน้อยเลยนี่ เฮ้ย อุ้ย ไปอาบน้ำปะ เฮ้ย ก็นะ ไปอาบน้ำปะลูกปะ
เอาแม่ เอาแม่
เนย เนย เอ้ย เนยอาบบ่น้ำนะ ฮะ เอ้ย เนยอาบแล้ว ยังเหลือแต่น้องบิว เฮ้ย อ๋อ <laughs> มาบูดี เอ้ย เนยท่านอาบน้ำเหรอ เอ้ย เนยเสือเปื้อน ทำไมรู้เจ้าได้สะ
งาม
งาม
สีตองอยู่
สีพุงต้องอยู่ ไผซื้อให้งามแท้เสื้อ
เห็นบ่บิว ตัวเห็นบ่งูถึงผ้าน่ะ กันที่เพื่อนกันอยู่
หยังนะ
งูถึงผ้า
ป้า งูถึงผ้าบัดนี้
มันดูดกินน้ำ
อ๋อ พักนี้เอ้ยว่า งูดูดกินน้ำ รูดว่ะ เห็นบ่ผีเปรตคืนนี้ เห็นบ่ ถามเอื้อยเนยดูบิว
ตึ้งตึ้งอยู่
มันพอดมาได้ มันพอดมาได้ลูก
อ้าว เอาออกไปเบิ่งบ่ เนย เนย
ฮะ ฮะ
เฮาเห็นผีกินไก่
เฮ็ดได้ลูก มันเฮ็ดได้
เฮาเห็นผีกระสือบ่
อ๋อ มันเฮ็ดได้ผีกระสือ
มันเป็น มันกินผี มันกินไก่
โอ้ มันเฮ็ดหน้าแบบใดผีกระสือนะ ผีเปรตได้ เฮ็ดได้ผีเปรตนะ
ตึงตึง มันพอด
มันมาพอด
มันกิน มันเสียงไอ มันก็ตึงตามตุ้ยมันดีก็
ได้ยินบ่ ได้ยินอยู่บ่คืนนี้ เช้านี้บ่ อ๋อ วันนี้
ตอนค่ำมันสิมานำทาง บ่ ตอนดึก ตอนดึกมันสิมานำค่ะ
นำทาง
นี่มันดึงเสื้อคนขาดเลยเนาะ มันก็ดึงเจ้าคนปาก
สวยกันได้ปากนี่
มัน
อะไรเด็กน้อย เด็กน้อยบ่กิน
ผีย่างข้างเดียวที่น่ะ
ไถ ลองดู กองก้อยจักข้างเดียวนะ ฮะ เด็กน้อยบ่ อันว่าบ่ปะเต้านมน่ะ มันสิมากินได้เนาะเนยเนาะ ต้องดูดหลอด
บ่แม่โชว์น่ะ เบ้าผีกองก้อยสิมาดูดเต้า มันสิมากินคน
แม่นแล้ว น้องเชื่อว่า
กินกล่อง กินกล่องมันบ่มา
แม่น
ทีแรกพากันก็ไป อันไปชิดกันอะ แล้วลุกเหงาตอนเช้าแล้วเห็นผี ผีหยัง ผีนั่น
ผีหยัง
ผีเปรต
อุ้ย มือก็ยาว ปากก็น้อย เอ้ย สูงเด้นี่ ผีเปรตนะ
แล้วก็เด้ง
ถ้าดูดนี่ แม่สิเว้านี่ ถ้าดูดเต้านี่ ผีกองก้อยสิมาเอา
เอาเห็นดูน้ำทางอันนั้นน่ะ
มันเฮ็ดหยังลูก
เพื่อนห้างมันอยู่พุ่นน่ะ
เฮือนห้างมันบ่ อ๋อ กลางคืนมันมาอยู่บ่ลูก กลางเว็นไปนอนบ่
กองก้อย ย่างกองก้อยสิน่ะ
มันสิมาเอาเต้านมเจ้าไปจัก อย่าเด้อ เด้อ ดูดเด้อ ดูดเต้าเด้อ ดูดกล่องให้เด้อ ดูดกล่องให้ป้าลุงดูหะ
มันเลย มันเลยสิน่ะ
โอ้ โอ้ ถึงน้องเลยเด้อ น้องนอนอยู่
โอ้ย โอ้ย
เอ้ย ไม่ใส่บาตรบ่เช้านี่ ก็หลายบ่ บิว พี่บิว
เต็ม
หึ
เต็ม
เต็มเลย แต่น้องบิวบ่ได้เมือ น้องบิวไปตู้เมือกับประตู
เต็ม เต็มจริงว่า เต็ม ปล่อยมา ให้ไปกัน
ปล่อยยังนะลูก
ເຮົາບໍ່ໄດ້ເຊື່ອໄປເລີຍ ຢາກຊິບອກນະ.
ໂດຍ ປ່ອຍມັນໄປລູກ.
ເຈົ້າໄປໄດ້ໜຶ່ງ.
ປະໄວ້ແຫຼະ ໄດ້ໄປຂີ່ດິນ. ອ່ະ ນັ່ງດູຫາ ນັ່ງດູບິວ. ລະວັງເດີ້.
ເ
ສື້ອນ້ອງເຕັມຕະກ້າເລີຍນີ້. ຊັກໃຫ້ນ້ອງບໍ່ລູກ? ຟັງແມ່ຊິຖາມນີ້. ບອກສອນສູ່ເອື້ອຍເນີຍຟັງດູຫາວ່າເຈົ້າໄປທ່ຽວໃສວານນີ້.
ເນຍ ເຮົາເຫັນຜີເປດນຳທາງ.
ບໍ່ເວົ້າເລື່ອງເກົ່າ.
ແມ່ ແມ່ ເຮົາເຫັນຜີ ເຮົາເຫັນຜີກະສືນອນຊີ້ນະ.
ຈະມາຄືນນີ້ບໍ່ລູກ? ຈະມາເດິກບໍ່? ໂອ້ຍ
ມັນມີຜີ
ຢູ່ ດຽວກັນຊິເວົ້າເລື່ອງພະຍານາກ ເລື່ອງພະຍານາກນະ ໂຕຢ່າລົງນ້ຳກໍໄດ້.
ທາງນີ້
ມັນມີທະເລພ້ອມເດີ້ ມັນຊິກັດແຂ້ງຄົນ.
ເວລາໃຜລົງນ້ຳ
ກິນເລືອດອອກໄດ້ນີ້.
ເອີ ມັນດູດເລືອດອອກ ແລ້ວກໍເຖົ້າ ແລ້ວກໍຕາຍ.
ຫາງມັນກໍມີນະ.
ຫາງມັນກໍເປັນພະຍານາກແຂ້ວແຫຼມ
ເນາະ.
ອຸ້ຍ ບອກເປັນຕາຢ້ານແທ້. ໂອ້ ບິວ.
ຜີນີ້ກໍເຫັນອັນນີ້.
ເຮີ້ຍ
ເຫັນບໍ່ ມັນໂທລະສັບແມ່.
ເອີ ອ່ະ ສອນສູ່ເອື້ອຍເນີຍຟັງດູ ເຈົ້າໄປຂີ່ລົດເມື່ອຄືນນີ້ເປັນຈັ່ງໃດ?
ເນີຍ ພິງ ພິງ ພິງ.
ຢ່າເວົ້າອ້າງລູກ ບໍ່ເວົ້າອ້າງ.
ແຂ້ງພິງກະລິ.
ແຂ້ງພິງກະລິ.
ແຂ້ງກະລິໃຫ້ດ້ວຍ.
ພິງໜ້າໃຫ້ນະລູກ. ຕົກໝາກເຊເດີບໍ່? ອໍ ຈ້ະ ເລືອດອອກບໍ່ລະ?
ບໍ່.
ເຈົ້າຂີ່ລົດກັບໃຜ? ໃຜເປັນຄົນຂັບ?
ກັບຊາຍ.
ກັບເອື້ອຍຊາຍ. ໃຜເປັນຄົນຂັບນະ?
ຊາຍ.
ເຈົ້າເປັນຄົນນັ່ງຢູ່ໃສ?
ທາງຫຼັງ.
ນັ່ງທາງຫຼັງ. <laughs> ກອດບໍ່?
ມັນຊິມານຳທາງຫັ້ນນະ. ພະຍານາກ. ເຮັດຊີ້ນະ. ພະຍານາກ.
ບໍ່.
ມັນນອນນຳທາງຫັ້ນນະ.
ພະຍານາກ. ບອກໃຫ້ແມ່ຟັງດູຫາ ເວລາເອື້ອຍບອກໃຫ້ຟັງນັ້ນນະ.
ແມ່.
ເຮີ້ຍ ພີ່ມາຢືນ ພີ່ມາຢືນ.
ພະຍານາກ.
ເວລາມັນຂຶ້ນເທິງຟ້າແລ້ວມັນຂຶ້ນເດ້. ເວລາຟ້າເຫຼື້ອມຟ້າອະໄລ ໂຕແລ່ນອອກໄປເບິ່ງຈັ່ງຊີ້ເດີ້. ເຫັນບໍ່ ຄົນນຳໜັງ ເຫັນບໍ່ ນາງເອກງາມຊະ.
ເອກງາມຊະ.
ເຫັນບໍ່ ມັນຕີກັນນະ ພະຍານາກກັບນ້ອງມັນນະ. ຕີກັນກັບຄຸດພະຍານາກ ເຫັນບໍ່?
ນ້ອງກໍຟັງ ບາດນີ້ນ້ອງນ້ອຍກໍຟັງ.
ຍາດຜູ້ຊາຍ.
ກັນໄດ້ນະ. ມັນຍາກຜູ້ສາວກໍໄດ້. ສາວກໍງາມໆ ໄດ້. ອີຫຍັງວ່າລືມໄດ້ ອີເອເຊຍເດ້.
ອີເອເຊຍ ມັນຊິກັດອີເอเชียໄດ້.
ບໍ່ ມັນງາມ ບໍ່ຈະກັດໄດ້ ແຍ່ງກັນຢູ່.
ໂອ້
ຜູ້ບ່າວ
ເອື້ອຍ ເສຍເດ້ລູກ ເອື້ອຍ.
ເອື້ອຍ ເອື້ອຍ ເອື້ອຍເປັນຊິບ ເອື້ອຍເປັນພະຍານາກ.
ປາດໂທ້ ໃຜຊື້ເສື້ອໃຫ້ງາມແທ້.
ເຮົາເຫັນຢູ່.
ເອື້ອຍນະເປັນອັນນັ້ນ ເອື້ອຍນະເປັນຄຸດ ອ້າຍນະເປັນຄຸດຄືກັນ.
ເຮົາເຫັນໄດ້ບໍ່?
ມັນນອນຢູ່ນຳທາງຫັ້ນນະ. ພະຍານາກ.
ບໍ່ ມັນຢູ່ໄທພຸ້ນພະຍານາກ
ນະ. ອັນນີ້ນະ.
ໝ່ອງເຮົາໄປປ່ອຍປາເດ້ບິວ.
ນະ ມັນດຳເດ້.
ໝ່ອງບິວ ບໍ່ໄປຢ່າລູກ ມັນຊິມາກ່ຽວຄໍເດ້.
ມັນຊິມາແລ້ວ.
ຈະເຫັນບໍ່ໝ່ອງເຮົາໄປ
ຜູ້ດຽວ.
ບິວ ໝ່ອງເຮົາໄປປ່ອຍປາເດ້ລູກ ເຫັນບໍ່? ທີ່ໄປກັບພໍ່ຕຽງ ວັດຖ້ຳເຈຍເດ້ ເห็ນບໍ່ ພະຍານາກຫຼາຍບໍ່? ຫຼາຍເນາະ.
ໂຕບັກໃຫຍ່ໃຫຍ່ ແຂນນີ້ກະ
ມັນຮ້ອງແຮງຄັບ.
ເອື້ອຍເນີຍ ມັນຄືບໍ່ເຂົ້າໂຮງຮຽນ ເອື້ອຍເນີຍນີ້ ເປັນຫຍັງ? ໃຫຍ່ພຸ້ນ ໃຫຍ່ແລ້ວນີ້ ອາຍ ຈະໄດ້ບໍ່ກ້າລົງໃນ ອາຍຜູ້ບ່າວແລ້ວຫັ້ນ. ເອີຍ ພຸ້ນ ພຸ້ນ ສວນພະຍານາກເມືອນຳທາງພຸ້ນ ພີ່ມາຊ່ອນນີ້ ພີ່ແຫຼະລູກ ຊ່ອນຢູ່ເຊືອກ.
ມັນຊິນອນນຳທາງແຕ່ຄືນ. ມັນຊິມາກ່ຽວຂອງກ່ຽວຄົນ.
ແຕ່
ກ່ຽວຫາຍ ຫັກຈົນຕາຍ
ນີ້ເນາະ. ໂອ້ ຕາຍແລ້ວ.
ຕາຍດຸເລີຍບໍ່? ຮ້ອງເພງດູ ຮ້ອງເພງໃຫ້ປ້າລຸງຟັງແດ່.
ຕົວແຟນວ່າຈັ່ງໃດ ຈັ່ງໃດກໍມາໄດ້ທຸກວັນ ໄດ້ງານນັ້ນ. ໂອ້ຍ ຢູ່
ຮ້ອງ ຮ້ອງ ຮ້ອງຕໍ່ ຮ້ອງຕໍ່ ຮ້ອງ ເອົາ ຮ້ອງໃຫ້ເອື້ອຍເນີຍຟັງ ເອື້ອຍເນີຍຮ້ອງບໍ່ໄດ້ເປັນນະ. ໂອ້ຍ ໜາພີ່.
ຈັ່ງໃດ
ໂອ້ຍ ຈັ່ງເຄີຍ
ເອົາງາມເບິ່ງໜ້າແມ່ນບໍ່ ຄືເອົາຫຍັງນໍບໍ່ໃຈ ຖ້າບໍ່ລະໂດດແພດອ້າຍ ກະຢ່ານ້ອງອ້າຍນີ້ເດີ ຢຸດນ້ອງໄປເຖາະ ກັບນ້ອງໃຫ້ຄົວ ວ່າແຕ່ແຫວ.
ເພງພໍ່ຕຽງນີ້ ເພງພໍ່ຕຽງຮ້ອງໃຫ້ໄດ້ ເພງພໍ່ຕຽງນີ້ລູກ ລືມເລີຍເພງພໍ່ຕຽງນີ້. ເຈົ້າຊິໄປໃສ?
ມັນຊິນອນນຳທາງນີ້ນະ. ໂອ້ ມັນຊິນອນ
ເອົາຕາຕີຕາຕັ້ງ
ມັນຊິນອນນຳທາງແຕ່ຄືນ.
ລົດກໍຢຽບໄດ້ບໍ່? ນອນໃນທາງ ລົດບໍ່ຢຽບບໍ່ລູກ?
ຢຽບ.
ແລ້ວບິວເລີກກັນຊິຮ້ອງເພງມ່ວນໆ ບິວຢູ່ກ່ອນປາກນະ.
ແກະ
ຟັງນີ້ເອີ້ນ
ປາກນະ.
ຮ້ອງເພງຫຍັງບາດນີ້?
ເພງພະຍານາກ. ເວລາມັນມືດ ມັນຊິມານອນນຳທາງ.
ຢ້ານເດ້.
ຢຽບຕາຍ. ເຮົາເຫັນນຳທາງ.
ແຕ່ລະເຈົ້າຢາກໄປຂ້າງນອກຫຼາຍ ເຈົ້າບໍ່ຢ້ານບໍ່ຄືນ ເຈົ້ານອນຫຼັບບໍ່ຄືນນີ້ມານະ? ເບິດບໍ່ເງິນນະແມ່ເອົາໃຫ້ນະ?
ເບິດ.
ເບິດຈັກພັນບາດນີ້ລູກ? ຂຶ້ນລົດໄຟນັ້ນ
ມັນກອດກ່ຽວຄົນ ກ່ຽວຄົນ.
ບິວ ຂຶ້ນລົດໄຟນັ້ນ ຄົນລະຈັກພັນລູກ? ຄັນໜຶ່ງເທົ່າໃດ?
ງູເຫົ່າມັນກໍມີກ່ຽວຄົນ.
ອ້າວ ນັ້ນແຫຼະຄົນຂີ້ຖີ່ ແລ້ວບໍ່ຕ້ອງຂີ້ຖີ່ກັນ ບໍ່ຕ້ອງຕີກັນເດີ້.
ມັນລອຍຊີ້ນະ.
ເຮີ້ຍ ມັນເປື້ອນນະລູກ.
ແມ່ຕົວເອງນະ.
ຊີ້ນະ ມັນລອຍ ມັນລອຍ ປຸບປຸບປຸບຢູ່.
ບິວຈະອອກໄປເບິ່ງເດີ້ ເວລາຟ້າເຫຼື້ອມເດີ້ ມັນຕີກັນ.
ມັນກໍຕີກັນ.
ເອົາ ຕີກັນແລ້ວຍາດຜູ້ສາວກັນ.
ພະຍານາກນະ ມັນຕີກັນ ມັນຍາດ ມັນຍາດ
ຕີຕາຍກັບໄປຫາໝໍກະເກີດອີກ. ມັນບໍ່ແມ່ນເລື່ອງຈິງ ມັນຫຼິ້ນໜັງ. ຈົບເລີຍດິ ທີແລກຈົບໄປນະ.
ມັນໂດດນ້ຳ ມັນຊິກັດຄົນ.
ບິວ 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 ອ່ານ ກ ໄກ່ ໃຫ້ເອື້ອຍເນີຍຟັງເດີ້ ເອື້ອຍເນີຍອ່ານບໍ່ໄດ້ເປັນນະ.
ແມ່.
ເອີຍ ເອື້ອຍເນີຍອ່ານ ກ ໄກ່ດູ.
ນ້ຳໃສ່ ໂດດນ້ຳ
ເນີຍ
ໂດດນ້ຳໃສ່ມັນ.
ຟັງນີ້ ຟັງ ຟັງ ຟັງເອື້ອຍເນີຍອ່ານ ກ ໄກ່ເດີ້ ບິວ. ເອີ ກິນໄສ້ ກິນໄສ້ລູກ ກິນໄສ້ ຟັງເອື້ອຍເນີຍອ່ານ ກ ໄກ່ເດີ້ຫະ.
ກ ໄຂ່ ກ ໄກ່ ຢູ່ໃນເຕົ້າ.
ກ ໄກ່ ຂ ໄຂ່ ຄ ຄວາຍ ງ ງົວ ຈ ເຈົ້າ ຊ ເສືອ ຊ ຊ້າງ ຍ ຍຸງ ດ ເດັກ ຕ ຕາ ຖ ຖົງ ທ ທຸງ ນ ນົກ ວ ແວ້ ປ ປາ ຜ ເຜິ້ງ ພ ພົນ ຟ ຟູ ພ ພາຍ ມ ແມວ ບ ປາ ລ ດາລາ ລ ລິງ ບ ບີ ອາ ໂອ
ໂອ້ ເກັ່ງໆ ອັນ 1 ເຖິງ 10 ດູ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10 11 12 13 14 15 16 17 18.
ຄຳແບບນີ້ກໍນັບເປັນ ໜຶ່ງ
19 20 ແລ້ວລູກ.
ສີ່
20
ຫົກ ເຈັດ ແປດ
21 22 23.
12 13 14 25 อุ้ย ກັນຕົວເຢາະເບົາລັດກັນໃນຄຳອ່ານກັນອັນນັ້ນ.
29
30.
30.
ໂອ້
ເກັ່ງ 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 ເກັ່ງ.
ໄປເອີຍເນີຍ ໄປບໍ່ ໄປໂຮງຮຽນນ້ອງໄປບໍ່?
ມັນຊິກັດ.
ນ້ອງຊິໄປໂຮງຮຽນໄດ້ເຊໂນພຸ້ນເນາະ ບິວເນາະ.
ມັນຊິກັດໃສ່.
พญานาคมันดำเลย มันจะไปได้
บ่ แล่นกับฟ้า
มันสิเหาะเอาขึ้นเทิงฟ้าแล้วแหละ ไปไกล ไปใกล้เด้
มันอยู่น้ำทะเล
บ่ มันบ่อยู่น้ำทะเล คันน้ำเลิกๆ คันน้ำหนองปลาอ้วนโตน่ะ โตอย่าลงเด้อ มันมีนอนอยู่กอดกะหลอก มันขดกะหลอกอยู่เลย
มีแต่แข้เด้เจ้า น้องบิว
มีแต่แข้เขียวๆ นั่นแหละ
แข้กัดคอคนได้ แข้ คนขี้ดื้อ ถ้าไผขี้ดื้อ หรือว่าดูดเต้านมนี่ มันอยากกินเนาะ เด็กน้อยนะ ถ้าดูดกล่องนั้นบ่กิน บ่เอา
มันอยาก มันให้จ่อย มันบ่ให้อ้วน
มันมาให้ลูก
มันจะเอาเมือให้ลูกมันได้เต้า อันนี้ให้เมือให้แข้ แข้ลูกน้อยมันได้ลูก ให้บ่
ที่เฮาลัก ที่เฮาลักมันหั้นใด ที่เฮาลักอีปูน้อยหั้นใด
ลักอีปูน้อย เออ นั่นน่ะ มันจะเอาเมือให้ลูกมันได้เต้านมนี่ บ่กิน
น้อยคือกันหั้นแหละ
น้อยคือกัน เดือบมาเมาเลยติ เห็นบ่ มันนอน
เพื่อนเขาเลยนี่
เพื่อนนะบ่ จะบ่ <laughs> บ่เอาแล้ว เดี๋ยวขี้ได้นะ มันขี้ได้ ปากกว้างครับ
น้องจะบ่ไปอันโรงเรียนน่ะ
ปากกว้างใช่ นี่นี่
น้องบิวไปอยู่กับไอ้ทิศเนาะบิวเนาะ
มันฉี่กัดย่างเลย ย่างเลย มันฉี่กินนำทาง
อุ้ย อยู่ในตา ตาลูกบ่บะ
มันกินหมากโป่งผม
ไปอาบน้ำปะลูกปะ ไปอาบน้ำปะ อาบน้ำงามปะ
ฮะ
เอ้ยเนย เอ้ยเนยพาไปก็ได้ปะ น้องเนยเนาะ
บ่อาบ บ่อาบ
เป็นหยัง
มันสิกินไข่ตอนขึ้น อันนั้น
อันนั้นคนบ่อาบน้ำมันเหม็น มันสิมากัดคอ
นะ
เนาะเนย
กับคนบ่อาบน้ำ
ทางนี้เอ้ยเนยว่าน่ะบิว
มันดึงไข่
บิว บิว บิว
มันดึงไข่
คำคนบ่อาบน้ำนะมันสิกัดตัวเอง
เฮ้ย
มันสิกัดใส่คนนี่
ไปอาบน้ำเลยไป มันมีกุยเลยไป
มันมีพญานาคก็มีเนาะ มันสิกัด
โอเค พ่อแม่พี่น้อง ป้าลุง คลิปนี้ขอจบไปก่อนเด้อ พู้นสาวน้อยเพิ่นกำลังสอแหลกันเรื่องพญานาค อ่ะ สบายดีป้าลุงในคำแพง
พญานาคมันสิ
บิว
นอนนำทาง เขาเห็นแต่คืนนี่นะ
อ่ะ สบายดีป้าลุง นี่ลูก นมมือลงเลยเลย อวยพี่เด้ อวยพี่เด้ โดย บ๊ายบาย
มันสิน